ไปครับพี่น้อง พาไปยามหลี่ครับ สิมีหมานบ่ครับมื้อนี้ ฝนเพิ่นตกมาครับ แต่ว่าตกบ่แฮงดอก พอแข้งเปียกนะครับ
ปลา ปลาตก
นี่ แม่บ้านว่าปลาครับ เดี๋ยวแม่บ้านเพิ่นจับกล้องให้ครับ เห็นบ่ เนี่ย เออ ซ่องนี่พี่น้อง กบน้อยครับ ปลาค่อน้อยครับ ปลาค่อน้อยสองตัว กบน้อยตัวหนึ่งครับ ทางแรกครับพี่น้อง กบน้อยตัวหนึ่ง ปลาค่อน้อยสองตัวครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกทางหนึ่งครับ เฮ็ดไว้สองทางสามทางครับ บ่น้อยเด้ ปลาค่อบ่ น้ำมันขุ่นเด้
ไปลงไปละ
ลงไปแล้วว่าซั่น ทางนี้เฮ็ดหว่างค่ำนี่ครับ น้ำยังขุ่นอยู่ มีปลามาเล่นบ่ ม้วนมาเลยครับ ไปครับพี่น้อง ไปเบิ่งทางในพุ้นครับ ทางที่มาเฮ็ดกับบ่าวป๋อนะครับ มีบ่พี่น้อง มีบ่ อุ้ยพี่น้อง ตรงนี้ครับ มีแต่รุ่นนี่พี่น้องเอ้ย รุ่นจิ๋วๆ นี่ครับ นี่ครับ โอ้ย <coughs> เฮ็ดปลาแดดเดียวนะครับ รุ่นนี้ เอาเบิ่งครับ เดี๋ยวมื้อเช้าสิพาพี่น้องมายามใหม่ เอาซะก่อนครับ โอ้ย รุ่นน้อยๆ พี่น้องเอ้ย โดดดองๆ ครับ รุ่นน้อยๆ พาพี่น้องมายามปลารอบเช้าครับ สิเป็นแนวใดครับ ไปครับ ไปนำกันครับผม เมื่อคืนนี่ได้แต่ตัวน้อยๆ ครับ ได้ลูกมันปานว่าครับ ปลาซิวหยิบหนึ่งครับ เห็นบ่ ได้หมกหนึ่งครับพี่น้องเอ้ย หยุดแล้วบ่ มีกุ้งพร้อมพี่น้อง กุ้งฝอยครับ ไปครับ ไปเบิ่งอีกทางหนึ่งครับ มีดิ้นครับพี่น้อง มีดิ้นครับ มีดิ้นนี่ครับ ปลายัง โอ้ โอ้ ปลาค่อ ปลาค่อพี่น้อง เอาไว้พี่น้องเบิ่งแหน่ปิว แม่บ้านเป็นมือกล้องนะครับ อุ้ย ปลาค่อพี่น้อง
โอ้ นี่ลูก
ปลาค่อสองตัวครับ ปลาค่อสองตัวครับพี่น้อง โอ้ คืออยู่ครับ พอได้ป่นแล้วครับ